Bonjour bonjour สวัสดีค่ะ วันนี้ฤกษ์งามยามดี พัตติเซียจะมาโชว์ห้องทำงานนะคะ ห้องทำงานทำเงินค่ะ พี่พัดจะวาดรูปเป็นวาดรูปนิ่งสีน้ำมันนะคะ ถนัดแบบนี้ค่ะ รูปพระ รูปเด็ก รูปอะไรที่จะเป็นแนวเอเชียติกนะคะ รูปนี้จะได้ขายค่ะ ขายดีมาก นี่แหละค่ะ งานของแพทริเซีย เมื่อ ยี่สิบ กว่าปี พี่พัดวาดไม่เป็นเลยนะคะ ไม่เคยเรียนวาดรูปไม่เป็นเลย ไม่ได้เรียนมาจากเมืองไทยนะคะ ใครๆอาจจะเข้าใจผิด มาเรียนที่นี่ค่ะ มาเรียนที่เจนีวา เรียนภาษาฝรั่งเศสก่อนนะคะ เรียนได้หนึ่งปี จากนั้นก็ต่อสายอาชีพค่ะ เรียนวาดรูปกับเพื่อนของคุณลุงค่ะ เป็นเวลาสามปีนะคะ จากนั้นก็ยึดอาชีพวาดรูปขายค่ะ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องค่ะ สวยมากเลยค่ะ ใครที่อยากจะมาวาดรูปขายที่เมืองนอกนะคะ ที่ฝรั่งเศสนะคะ พี่พัฒน์แนะนำคือมีวิธีเดียวค่ะ แต่งงานกับฝรั่งค่ะ แล้วก็มาเรียนต่อที่นี่ ที่ฝรั่งเศสค่ะ หรือว่าที่ที่ไหนก็ได้ที่เขาพูดภาษาฝรั่งเศส ที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ ที่เจนีวาก็ได้ ที่มีศิลปินเยอะๆ เพราะว่าถ้าเราไปเรียนกับชุมชนของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ก็จะมีรัฐบาลนี่แหละ จะจ้างศิลปินชื่อดังมาสอน มาสอนค่ะ บางทีเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไปหาเรียนโรงเรียนชื่อดังนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ